เอาเดี๋ยวเราก็ได้
คนนี้เลยนะ มีคนหลอกมาที่ไหนอ่ะ
ใช้กล้องนี้ถ่ายใช้กล้องใหญ่ๆ มาพี่ครับพี่
น่าจะเป็น
เอาเลย
ยกเลย
น้ำท่วมโค้งอย่างเงี้ย
ทีนี้มันต้องรอผมจากร่วง
ใช่เรามัน
รอไปวัดนะว่าจะ
มาเลย จากนั้นมาเลย
เก็บ
เออ
ด้านไหนพอก็รอได้วัดอะไร
ได้ได้ได้
เนี่ยทำกันไปเลยนี่กันไป ทางจริงเนี่ยตรงนี้มันแก่มันกับมาได้เดียวเหมือนกัน มันต้องแก่มาจาก
ตรงนี้แต่จริงๆถ้าว่ามันมาเลยได้เนี่ยมันกวาดนิด
ตรงนี้ต้องมา
นะมันกวาดนิดตรงนี้เนี่ยตรงนี้กวาดตรงนี้นิด
น่าจะเลยได้ นะมา
นี่
ตรงนี้เลย
ตรงนี้นะว่านี่เอาตะกี้นะ
คือต้นหัวก็อะไรกัน
ใช่เอาใจหลังหัวมานี่น้ำจากตรงนี้ลูกโทษนี่
ทำเนี้ยปี6 5
หกอานี่เห็นไหม
ซึ่งเนี่ยถือว่าไอ้ คนมาดับรู้มัน แต่ทีนี้มันก็ทำได้คนระดับมัน
นึงถึงโครงการที่สองอ่ะ
ต้องไอ้เวลาปักโค
เวลาปะโกแต่มันนั่นอยู่เหมือนกัน อันนี้โครงการนี้ลอยการที่ปลาด ลอยมันได้แต่นั้นเราทำเอง10
ไอ้
ปี
ก็
ทำ
ปิดไม่เลยนะเดี๋ยว
ปิดหมด
ไอ้นี่ก็จะแบบน้ำหมอ
หมอมันไม่มีสร้าง
เอ๊ะหมอเราทำแถวไหนวันนั้นอ่ะ17เออ
20 ล้าน
กี่ทิพย์เออ
18ถึงมาทำไอ้ยังไฟฟ้าอีก2 ล้าน
โอเคโอเคโอเคที่แรกมันที่
ยังระบบระบายน้ำกัน
อ๋อระบบระบายน้ำด้วย
กล่าวแล้วที่จะรถกัน
ไอ้นี่จะทำเป็นบันไดเลื่อนหัวที่สองของจังหวัดสงขลาแต่ถึงมีหลังคาคุ้มไหมทำเหมือนกันแล้วนู้นใช่ไหม
มี
ทำหลังคาคุ้ม
แต่นี่ลงช่วงกลาง
ไปไอ้สวย
อันนี้กลางเดียว
ถึงกับทำทีปิดกันนั่น ทำไอ้
ถึงว่ามีลิฟต์กัน
มีลิฟต์ทุกกองคนพิการ
ถ้าเป็นประตู
โอเคนะ
เบื้องก็เอางาเทียม มันล่างสะอาดที่นี่ใจเห็นจากข้างทางสมมติว่าตำรวจไม่เอาเรื่องความมันคง ล็อกไปไหนไม่ได้เลย มาเข้าสู้กันไปเลย
การโรงพยาบาลต่างเอง
ออกนี่ไปเลย
เอานี่ไป
ให้เดินอย่างนี้พ่อลงบันไดทัดจะมา เอาลังคาเอาเดี๋ยวเข้าลงมาเลยข้างในเลย
เอาล่าง ทำเพิ่ม
ทำเปิดมานิดเดียว
มันจะได้สะดวกกันใช่ไหม ครับพ้นตก
เนี่ยลองเอา ไปกองทางน่ะทางกองทางกองถึงท้ายน้ำมันนุ่งกับทางลงกองทางลงกองที่หัว ว่าถ่ายทางลงที่สอง หกหัว เราก็มีในบ้านไว้
เนี่ยจอดรถได้เยอะมากนะ
ไม่กับเช็ดไปออกมาเลย หายด้วยทีเราจะไปจอดเตะตรงนี้หลุมเลย จอดบนนี้ได้ลุยเลย
ได้เยอะแยะเลยแต่เป็นต้องร่ำรวยกันเยอะเราไม่พอ
ตัวเลยทุกถึงจะนี่ไปนู่น
ครับถึงตรงนี้มันดูไกลเดียวไกลเดียว ตรงนี้ขอให้กรมโยธาหรือกรมทางหลวงก็มาว่า
หน้าที่
แกตั้งมาเลย
หน้าโรงพยาบาล
หาดใหญ่มันไม่มีอะไรไม่เลยถ้าเราทำอันนี้
สัมภาษณ์ได้เลย
เอาไม่เอาก็ได้
มันเลยนะ
มีคนหลอกไปตรงไหนอ่ะใช้กล้องนี้ถ่ายใช้กล้องใหญ่ๆ ข้ามพี่ข้ามอย่างพี่
น่าจะมี
เอาเลย น้ำท่วมโค้งเนี่ย
ทีนี้มันต้องรอผมจากร่วง
ได้เรา
รอวัดนะ
มาเลย จากนั้นมาเลย
เก็บ
เออ
ดังกันพอรอได้วัดได้
ได้
เนี่ยครับกันได้ ทางจริงเนี่ยตรงนี้มันแก่มันกับมาได้เดียวกันมันต้องแก่จาก
ตรงนี้ แต่จริงๆถ้าว่ามันมาเลยได้เนี่ยมันกวาดนิด
ตรงนี้ต้องมา
นะมันกวาดนิดตรงนี้เนี่ยตรงนี้กวาดตรงนี้นิด
น่าจะเลยได้ มา
นี่
นี่เลย
ตรงนี้นะว่านี่เอาตะกี้นะ
คือต้นหัวก็อะไรกัน
ใช่เอาอย่างไรล้างหัวแบบนี้ น้ำจากตรงนี้ลูกโทษนี้
ทำเนี้ยปี6 65
6 อานี่ใช่ไหม
ซึ่งเนี่ยเดี๋ยวว่าไอ้สำคัญมันได้รู้มันเลยมันรู้แต่ทีนี้มันก็ทำได้คนระดับมัน
ก็
ทำ
ปิดหมดเลยนะเดี๋ยว
ปิดหมด
ไอ้นี่ก็จะเป็นน้ำหมอ
หมอมันไม่มี
เอ๊ะหมอเราทำแถวไหนวันนั้นน่ะ
เออ
17เออ
20 ล้าน
กี่ทิพย์เออ
18ที่ก็มาทำไอ้ยังไฟฟ้า
เออโอเคโอเคโอเคที่แรกมันที่
ยัง
มันกว้าง
ระบบระบายน้ำกัน
อ๋อระบบระบายน้ำด้วย
ไฟฟ้าแล้วที่จะรถกัน
อ่า ไอ้นี่จะทำเป็นบันไดเลื่อนตัวที่สองของจังหวัดสงขลาแต่ถึงมีหลังคาคุ้มไหมทำเหมือนกันแล้วนู้นใช่ไหม ทำหลังคาคุ้ม
แต่ว่าแค่นี้ลงช่วงกลาง
ปลายไอ้สวย
อันนี้กลางเดียว
ถึงกับทำทีปิดกันนั่น ทำไอ้
ซึ่งว่ามีลิฟต์กัน
มีลิฟต์ทุกกองคนพิการ
ถ้าเป็นประตู
โอเคนะ
เบื้องก็เอางาเทียม มันหลางสะอาดที่นี่ใจเห็นสองข้างทางสมมติว่าตำรวจไม่เอาเรื่องความมั่นคงล็อกไปไหนไม่ได้แล้ว มาเข้าสู้กันไปเลย
การโรงพยาบาลต่างอีก
ออกนี่ไปเลยให้เดินอย่างนี้พ่อลงบันไดทัดจะมา เอาละค่าเอาเดี๋ยวเข้าลงมาเลยข้างในเลย
ทำเพิ่ม
ทำเพิ่มมาอีกเดียว
มันจะได้สะดวกใช่ไหม ครับ
เนี่ยลอง เอา ไปกองทางอ่ะทางกอง ที่ท้ายน้ำมันนุ่งกับทางนุ่งกองทางนุ่งกองที่หัว ว่าถ่ายทางลงที่สอง ตัว
เนี่ยจอดรถได้เยอะมากนะ
ได้จอด ตอนนี้ได้ลุยเลย
ได้เยอะแยะเลยแต่ ต้องร่ำรวยกันเยอะเราวิ่งไม่พอ
ตัวทุกถึงจะนี่ไปนู่น
ครับถึงตรงนี้มันดูไกลเดียวไกลเดียว นี่ขอให้กรมโยธาหรือกรมทางหลวงกรมมา
แกตั้งมาเลย หาดใหญ่มันไม่มีอะไรไม่เลย
สัมภาษณ์ได้ ถ้าลงพื้นที่หน้าวิทยาลัยเพื่อทำอะไรคะ
ครับวันนี้ก็เป็นการลง ดูสถานที่ที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาโดยท่านนายกไพเจนนาคสุวรรณเนี่ยนะครับนายกอบจ.สงขลาได้เตรียมแก้ปัญหา2อย่าง ก็คือได้เตรียมแก้ปัญหาเรื่องน้ำท่วมบริเวณ ห้าแยกกยนะครับซึ่งองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาได้จัดเครื่องจักรกลในการที่จะขุดลอกนะครับถนนคูคลอง ริมรั้วโรงพยาบาลสงขลาเพื่อระบายน้ำลงไปสู่คลองวงนะครับแล้วก็ไหลลงสู่ทะเลสาบสงขลาเพื่อดึงน้ำ จาก ภูเขานะครับเขาเทียมตาหรือว่าเขาเทวดาเนี่ยลงไปสู่ทะเลสาบสงขลา แก้ปัญหาน้ำท่วม5แยกกยนะครับ ประการที่2ก็ได้มาดูสถานที่ที่จะสร้างสะพานลอยบันไดเลื่อนนะครับซึ่งบริเวณหน้าโรงพยาบาลสงขลาจุดนี้เนี่ยเป็นจุดที่มี คนข้ามถนน สัญจรไปมาเยอะมาก ประกอบกับว่าคนส่วนหนึ่งเนี่ยเป็นผู้ป่วยที่มารับการรักษา เพราะฉะนั้นเมื่อจะให้คนป่วยขึ้นบันไดสะพานลอยเนี่ยก็ยากที่จะ ให้คนป่วยเหล่านั้นได้ใช้สะพานลอยได้ เมื่อคนไม่ใช้สะพานลอยก็ไปข้ามถนนตามลำพังก็ก่อให้เกิดอุบัติเหตุทางถนนนะครับอบจ.สงขลาจึงคิดแก้ปัญหาดังกล่าวโดยการสร้างสะพานลอยบันไดเลื่อน ซึ่งในขณะนี้ก็ประสานกับกรมทางหลวงในการที่จะขอใช้ สะพานลอยของกรมทางหลวงนี้นะครับ มาปรับปรุงให้เป็นสะพานลอยที่ใช้บันไดเลื่อน ซึ่งอบจ.สงขลาจะเป็นผู้ดำเนินการนะครับ ขณะนี้ผมคิดว่าถ้าโครงการนี้เสร็จก็จะเป็นบันไดเลื่อนสะพานลอยบันไดเลื่อนแห่งที่2ของอบจ.สงขลาซึ่งแห่งแรกก็คือที่ สะพานลอยบันไดเลื่อนที่ โรงพยาบาลมอ.หาดใหญ่นะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือการแก้ปัญหาเรื่องความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนด้วย และแก้เรื่องจราจรติดขัดด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นก็ถือโอกาสนี้มาตรวจ ดูสถานที่พร้อมกับท่านนายกอบจ.สงขลาครับ
เพื่อทำอะไรคะ
ครับวันนี้ก็เป็นการลง ดูสถานที่ที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาโดยท่านนายกไพเจน นาคสุวรรณเนี่ยนะครับนายกอบจ.สงขลาได้เตรียมแก้ปัญหา2อย่าง ก็คือได้เตรียมแก้ปัญหาเรื่องน้ำท่วมบริเวณห้าแยกกยนะครับ ซึ่งองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาได้จัดเครื่องจักรกลในการที่จะขุดลอก นะครับถนนคูคลอง ริมรั้วโรงพยาบาลสงขลาเพื่อระบายน้ำลงไปสู่คลองวงนะครับ แล้วก็ไหลลงสู่ทะเลสาบสงขลาเพื่อดึงน้ำจากภูเขานะครับเขาเทียมตาหรือว่าเขาเทวดาเนี่ยลงไปสู่ทะเลสาบสงขลาแก้ปัญหาน้ำท่วม5แยกกยนะครับ ประการที่2ก็ได้มาดูสถานที่ที่จะสร้างสะพานลอยบันไดเลื่อนนะครับ ซึ่งบริเวณหน้าโรงพยาบาลสงขลาจุดนี้เนี่ยเป็นจุดที่มี คนข้ามถนน สัญจรไปมาเยอะมาก ประกอบกับว่าคนส่วนหนึ่งเนี่ยเป็นผู้ป่วยที่มารับการรักษา เพราะฉะนั้นเมื่อจะให้คนป่วยขึ้นบันไดสะพานลอยเนี่ยก็ยากที่จะ ให้คนป่วยเหล่านั้นได้ใช้สะพานลอยได้ เมื่อคนไม่ใช้สะพานลอยก็ไปข้ามถนนตามลำพังก็ก่อให้เกิดอุบัติเหตุทางถนนนะครับอบจ.สงขลาจึงคิดแก้ปัญหาดังกล่าวโดยการสร้างสะพานลอยบันไดเลื่อน ซึ่งในขณะนี้ก็ประสานกับกรมทางหลวงในการที่จะขอใช้ สะพานลอยของกรมทางหลวงนี้นะครับ มาปรับปรุงให้เป็นสะพานลอยที่ใช้บันไดเลื่อน ซึ่งอบจ.สงขลาจะเป็นผู้ดำเนินการนะครับ ขณะนี้ผมคิดว่าถ้าโครงการนี้เสร็จก็จะเป็นบันไดเลื่อนสะพานลอยบันไดเลื่อนแห่งที่2ของอบจ.สงขลาซึ่งแห่งแรกก็คือที่ สะพานลอยบันไดเลื่อนที่ โรงพยาบาลมอ.หาดใหญ่นะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือการแก้ปัญหาเรื่องความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนด้วย และแก้เรื่องจราจรติดขัดด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นก็ถือโอกาสนี้มาตรวจ ดูสถานที่พร้อมกับท่านนายกอบจ.สงขลาครับ
โครงการบันไดเลื่อนตัวใหม่นี้ก็คือได้ตั้งงบประมาณไว้เท่าไหร่คะท่าน
ในเบื้องต้นเราตั้งงบประมาณไว้ 80 ล้านบาทนะครับ เป็นใช้งบประมาณ 2 ปี ปีงบประมาณ 2565 เราตั้งไว้ 10 ล้านบาท แล้วก็ต่อเนื่องไปถึงปีงบประมาณ 2566 70 ล้านบาทนะครับ ก็ตอนนี้อยู่ในระหว่างดำเนินการออกแบบรายละเอียด แล้วก็เมื่อแบบรายละเอียดเสร็จก็จะนำเสนอกรมทางหลวงเพื่อขออนุญาตต่อไป แล้วก็ปี 65 เราก็จะได้เริ่ม ในการ e-bidding ต่อไปครับ
ได้ตั้งงบประมาณไว้เท่าไหร่คะท่าน
ในเบื้องต้นเราตั้งงบประมาณไว้ 80 ล้านบาทนะครับ เป็นใช้งบประมาณ 2 ปี ปีงบประมาณ 2565 เราตั้งไว้ 10 ล้านบาท แล้วก็ต่อเนื่องไปถึงปีงบประมาณ 2566 อีก 70 ล้านบาทนะครับ ก็ตอนนี้อยู่ในระหว่างดำเนินการออกแบบรายละเอียด แล้วก็เมื่อแบบรายละเอียดเสร็จก็จะนำเสนอกรมทางหลวงเพื่อขออนุญาตต่อไป แล้วก็ปี 65 เราก็จะได้เริ่ม ในการ e-bidding ต่อไปครับ